จ้า หนูชื่ออะไร
น้องอะไรลูก น้องทอฝ้ายค่ะ
น้องทอฝ้าย
ค่ะ
หวยออกอะไรคะ
ไม่เคยบอกเลยค่ะ
น้องทอฝ้ายหวยออกอะไรคะ
หวยออกอะไรคะบอกคุณพ่อสิ
ฮะ
เลขอะไรลูก
เลขหนึ่ง
กับเลขอะไรคะ เลขหนึ่งกับเลขสอง
เฮ้ย ชื่ออะไรนะทอฝ้าย โอ้บ้านสวยๆดิทูจ้าสวยๆดิ ทูจ้า จ้าที่ลูกจ้า อาจ้า คุณหนึ่ง คุณหนึ่ง เป็นจังไหน นอนเบิ่งหยังนอนเบิ่งหยัง นอนเบิ่งหยังนอนเบิ่งหยังนอนเบิ่งหยัง บ่ เบิ่งเอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มา ทั้งหัวน่ะ เอาเปิดกลับไปใน YouTube กลับไป
ยุ่งกันบ่เอานี่เกาะไว้
ฮะ
ยุ่งเขาเอาผ้าปกไว้
บ่ เข้าไปใน YouTube เบิ่ง
นี่
เอาเข้าไปเลื่อนเลื่อน
อืม อืม
เลื่อนทั้งค้าง
นี่
เอาเลื่อนไป
อืม
กดจุดได้หลายก็ได้เออเอาเลื่อนเลื่อนทั้งค้างบัด นี่ YouTube นี่เข้าไปน่ะ
ตัวใด
อันนี้นี่นี่มองนี่
นี่
เออนั่นแหละเตะเข้าไป เออ
อิหยังบัดโอ้โห
เลื่อนบัดนี่เลื่อนเบิ่งบัดเจ้าสิเบิ่งหยังเลื่อนบัด
โอ้โห โอ้ตัวนั้นตัววังหนึ่งกันบ่เป็นหยังก็โอ้แน่ตัวเร็ว
เอาเลื่อนเลย
อืม
ส่วนมากผมฟังตั้งแต่อันนี้นะฟังตั้งแต่มนต์แต่เทศน์นะมันก็เลยมีแต่เทศน์
อืม อืมครับครับครับ โอ้ยอืม
เจ้าสิเบิ่งหยัง
โอ้มวยหยัง
เออ เอากดเข้าไปเบิ่งได้เลยถ้าเจ้าสิเบิ่ง
อ๋อ อืม
กดเข้าไปเลยถ้าเจ้าอยากเบิ่งตัวใดน่ะ
นี่นะนี่ปองนะบ่ได้ให้นันนิดรู้บ่บ่แล้วบ่บ่ยากดอกวะบ่ยากบ่ปานนั้นหรอก
เพิ่นโทรมาจักเทื่อแล้วบ่
บ่ได้โทรบอกมันบ่มันบ่ว่าดอก บ่ไอ้นั่นดอก นึกว่าโทรเบอร์ให้เบอร์เพิ่นบ่
แต่เจ้าสิฟังเจ้ากดเข้าไปเลยนี่เอาตายแล้วฟื้นมื้อนี้เอานี่ผมสิเบิ่งแต่มนต์มื้อนี้นะมันก็เลยขึ้นแต่มนต์มื้อนี้หลายบัดในโทรศัพท์เครื่อง
บ่ โง่มันหยังอันนี้
ข่าวเด้อนี่ อันเห็นบ่ล่ะนี่ คลิปวิสามัญ
อืม
นี่มีแต่แนวนี่ที่ผมเบิ่งมันขึ้นแต่ต้นนี้ที่บ้าน นี่ตลกหมู่นี่ เอาลองกดเข้าไปเจ้า
บ่จะไปเบิ่งหน้าจอจ้าก็พอแล้ว
นะ
แล้วจังเห็นบ่มีล่ะ
โอ้ตัวมันหน้าเศร้าจ้าน่ะมันอยู่ในเฟซไหน
โอ้เป็นจัง
YouTube นี่เจ้าสิเบิ่งแนวอื่นน่ะนะ
บ่บ่
เออ
บ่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 